เราจะเข้ามาที่เว็บไซต์ครับอาจจะเข้าที่ Google ก็ได้นะครับ พิมพ์ Hitfilm ครับ Hitfilm Express นะครับ ตัวเว็บไซต์เขาจะไม่ได้ขึ้นมาอันแรกนะครับ อาจจะงงหน่อย มันขึ้น Filmora อะไรขึ้นมา ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เว็บไซต์เขาก็คือ FX Home ครับ ครับ อันนี้ต้องให้ทุกคนสมัครนะครับ ถ้าจดไว้ได้ก็ดีนะครับ ก็จะเป็น sign in นะครับ sign in เวอร์ชันที่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้อง sign in ก็ได้นะครับ เราก็เปิดโปรแกรมใช้งานได้ แล้วก็แต่ตอน Export มาจะติด watermark เท่านั้นเองครับ แต่เวอร์ชันใหม่ๆ เวอร์ชันตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่เพิ่งมีการอัปเดตขึ้นมา คือเขาบังคับให้มีการสมัครแล้วก็ sign in เข้าไปนะครับ เราก็ทำการสมัครนะครับ สมัคร create account ครับ ถ้าใครยังไม่มี account นะครับ ก็ไป create account ครับนะครับ ใส่ชื่อ ใส่อีเมล แล้วก็ password แล้วก็ create ครับ แล้วก็เข้าไปเปิดในอีเมลอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ activate นะครับ สมัครเสร็จแล้วก็ login รอไว้เลยครับ เมื่อ login แล้วมันก็จะมีตัวนี้ไอคอนที่เป็นรูปคนขึ้นมานะครับ แสดงว่าเรา login แล้วนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วครับอันนี้เผื่อไปลงที่ทำงานนะครับ ที่ห้องอบรมนี้จะลงไว้ให้แล้วครับ เพราะว่าถ้าลงใหม่นี่มันจะติดตัว password ของห้องอยู่ เราจะลงเองไม่ได้ครับ พอกลับไปที่ทำงานหรือที่บ้านนะครับ ก็แค่ login เข้าไปครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดใหม่ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มาใหม่เข้าเว็บไซต์ fxhome.com นะครับ แล้วเลือกตรง sign in นะครับ ถ้าใครยังไม่มี account ให้ไป create an account ครับ ข้างล่าง เสร็จแล้วก็ทำการสมัครนะครับ แล้วก็ไป activate account ที่อีเมลของตัวเองนะครับ ที่เราสมัครไว้ โอเคครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็คือ login เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือเมื่อเราไปเปิดตัวโปรแกรมครับ โปรแกรมจะอยู่ด้านหน้าเดสก์ท็อปของทุกคนนะครับ Hitfilm ที่ห้องนี้จะลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็ลอง double click เพื่อจะเปิดโปรแกรมออกมาได้เลยนะครับ ให้ login ใหม่อีกรอบหนึ่ง ของทุกคนจะเข้าใหม่เลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เหมือนผมเป๊ะๆนะครับ ก็ไป create สร้างใหม่เลยครับ create project ใหม่ เห็นนะครับ สำหรับคนที่เข้าได้นะครับ ก็กด start ได้เลยครับ มันก็จะมีวิดีโอ tutorial อะไรที่ขึ้นมานิดหน่อยครับ ก็กด ดูไปนะครับ จริงๆแล้วผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมมี user แล้วเวลาสมัครเข้ามาปุ๊บมันก็เข้ามาเลย